ผลจะเป็นอย่างไรวอลเลย์บอลหญิงไทยพบเซอร์เบีย ครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 17 มิถุนายนนะครับในเวลาช่วงเช้านะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่าง วอลเลย์บอลหญิงนะครับเนชั่นลีกทีมชาติไทยนะครับพบทีมชาติเซอร์เบียนะครับซึ่งผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเราไปร่วมรับชมรับฟังข้อมูลกันนะครับผม ในส่วนของตอนนี้นะครับสนามที่2นะครับก็เป็นการแข่งขันนะครับในวันที่ 15 ที่ผ่านมานะครับทีมชาติไทยนะครับก็แพ้ให้กับทีมชาติเยอรมันนะครับในสกอร์อยู่ที่ 1-3 เซตนะครับในส่วนถัดมาครับของแมตช์ที่2นะครับสนามที่2นะครับก็พบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับในวันนี้เองนะครับก็แพ้ไป 0-3 เซตนะครับซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของทีมชาติไทยนะครับก็จะได้พบกับทีมชาติเซอร์เบียนะครับซึ่งตารางคะแนนตอนนี้นะครับ ในส่วนของเนชั่นลีกนะทีมชาติสาวไทยนะครับเราอยู่ที่อันดับที่ 10 นะครับแข่งขันไปแล้ว6นะครับชนะ 2 แล้วก็แพ้4นะครับได้มาทั้งหมด 5 แต้มนะครับ ในส่วนของเซอร์เบียครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 12นะครับแข่งไปแล้ว6แมตช์นะครับก็ชนะ1แมตช์นะครับ แพ้ไป5แมตช์นะครับได้มา5คะแนนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเวลาเช้าๆนะครับทีมชาติไทยก็จะพบกับทีมชาติเซอร์เบียนะครับเราย้อนไปดูสถิตินะครับ5ครั้งหลังสุดนะครับว่า ทีมชาติไทยนะครับวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยของเราพบกับ ทีมชาติเซอร์เบียเนี่ยผลเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในส่วนของปี 2022 นะครับวันที่ 7 ตุลาคมเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับทีมชาติสาวไทยนะครับก็แพ้ให้กับทีมชาติเซอร์เบียนะครับ0-3 เซตนะครับอันนี้คือครั้งล่าสุดเลยนะครับย้อนกลับไปเดือนมิถุนายนครับปีเดียวกันนะครับ 2022 วันที่ 2 ทีมสาวไทยนะครับสามารถเอาชนะนะครับทีมชาติเซอร์เบียได้นะครับในศึกเนชั่นลีกได้นะครับย้อนกลับไปครั้งที่3นะครับในส่วนของปี 2021 นะครับวันที่ 1 มิถุนายนทีมชาติสาวไทยนะครับแพ้ให้กับทีมชาติสาวเซอร์เบียครับในศึกเนชั่นลีกเช่นเดียวกัน และนะครับในปี 2019 ครับช่วงวันที่ 2 สิงหาคมครับเป็นการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกนะครับทีมชาติสาวไทยนะครับแพ้ให้กับเซอร์เบียนะครับ0-3 เซตนะครับและครั้งที่ 5 ครั้งสุดท้ายนะครับที่ย้อนกลับไปที่ 2019 นะครับวันที่ 11 มิถุนายนนะครับเนชั่นลีกนะครับทีมชาติสาวไทยนะครับชนะไปที่ 3-0 เซตนะครับอันนั้นจากสถิตินะครับ5 ครั้งหลังสุดนะครับก็เป็น ทีมชาติเซอร์เบียนะครับที่ชนะได้ 3 ครั้งนะครับทีมชาติสาวไทยก็ชนะได้ 2 ครั้งนะครับสถิติในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติสาวไทยของพวกเรานะครับส่งกำลังใจให้กันนะครับ แล้วแมตช์สุดท้ายนะครับสำหรับในสนามที่ 2 ก็จะพบกับโครเอเชียนะครับในวันที่ 19 มิถุนายนนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับขอบคุณทุกคนครับผม